สวัสดีครับ ผม 0038 นะครับ ตองสุภกิจดอกบัว อายุ 22 ปีนะครับ ศึกษาอยู่ที่บ้านสมเด็จเจ้าพระยานะครับ คณะนิเทศโฆษณานะครับ วันนี้จะมาแสดงความสามารถพิเศษนะครับ แต่งเพลงและร้องเพลงนะครับ ขอและเต็มตัวนะครับ ก็ไม่รู้สิ่งที่ทำมันฝืนหัวใจหรือเปล่า และก็ไม่รู้ว่าเรื่องราวของเรามันจบตรงไหน จะให้ฝืนมาไปกว่านี้ก็คงจะลำบากจะทำเช่นไรที่จะรู้ ว่าใจเธอมันต้องการแค่ไหน ขอบคุณครับ Jele วิตี้อร่อยดีมีวิตามินนะครับ อย่าลืมเชียร์ผมนะครับ ตองสุภกิจดอกบัวนะครับ 038 ครับ